สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 大家好วันนี้今天เรา我们จะมาเรียน要来上课เรื่อง题目วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง今天我们要来上课题目วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเพื่อเพื่อพอเอือเพื่อเอกเพื่อพอเอือเพื่อเอกเพื่อเพื่อถ้าช่วยเพื่อเพื่อเธอเพื่อเธอ为了你เพื่อเธอเพื่อเธอ为了你ทำเพื่อเธอทำเพื่อเธอทำทออำทำทำ这个ทา发音ทำทำ泰语的ทำซิม的ทำทำทำเพื่อเธอทออำทำทออำทำทำเพื่อเธอ为了你做事ทำเพื่อเธอ为了你做事这句有的人他会讲是讲说为了你好就是ทำเพื่อเธอ为了你好ทำเพื่อเธอทำเพื่อเธอ我为了你做事我为了你做事ทำเพื่อเธอ是因为为了你好为了你好ทำเพื่อเธอทำเพื่อเธอเพื่อวางแผนงานเพื่อวางแผนงานวางแผน它是计划规划งาน是工作วางแผนงานวางแผนงาน它就是规划工作的事情เพื่อวางแผนงาน为了规划工作的事情เพื่อวางแผนงานเพื่อวางแผนงาน为了规划工作的事情เพื่อวางแผนงานวางแผนวางแผนวางแผน它是打算或是规划วางแผนวางแผนวางแผน它是打算或是规划วางแผนวางแผนวางวออางอวางวาง是把东西放着วางแผนแผน它是计划或是规划แผนผอแอนอแผนผอแอนอแผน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 它是计划或是规划แผนแผนแผนวางแผนวางแผน它就是打算或是规划วางแผนวางแผน打算或是规划วางแผนวางแผนเพื่อวางแผนงานเพื่อวางแผนงานวางแผน它是计划规划งาน是工作วางแผนงานวางแผนงาน它就是规划工作的事情เพื่อวางแผนงาน为了规划工作的事情เพื่อวางแผนงานเพื่อวางแผนงานขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะโปรดติดตามตอนต่อไป ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ先到此结束โปรดติดตามตอนต่อไป请继续内容โปรดติดตามตอนต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป请继续内容ในคลิปหน้านะคะ ในคลิปหน้านะคะ在下一次影片哦在下一次影片哦ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 再见。